สวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้เราเจอกันอีกแล้วกับ ผมจ่าชิน CHIN SHOP ช่วงนี้ไร้สาระ วันนี้จะมาบอก อะไร อาจจะไม่ใช่เทคนิคลึกลับสลับซับซ้อนอะไรมากมายแต่วันนี้จะมาให้ดูการเติมน้ำมันเครื่อง นี่มาดูซึ่งคันนี้ อีหนูส้มซ่า ก็ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องซึ่งเราถ่ายน้ำมันเครื่องออกมาหมดแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะเติมเราเพิ่งเติมไปขวดหนึ่งตอนนี้เราจะมาบอกว่า วิธีการดูน้ำมันเครื่อง ว่าตอนเติม มันเต็ม แล้วทำไมหลังจากนั้น ขับกลับขับรถกลับถึงบ้านไปเช็คแล้วทำไมมันไม่เต็มเหมือนตอนอยู่ที่ร้านหรืออยู่ที่ศูนย์นี่เดี๋ยวจะให้ดูสาเหตุที่ทำไมกับ ตอนออกจากอ่าตอนเติมมันเต็มแต่พอถึงบ้านแล้วทำไมไม่เต็มนี่เราจะใส่ขวดที่สอง อ่าขวดแรกเราใส่ไปแล้ว พอดีนึกขึ้นได้ก็เลยจะทำคลิปมาบอกอ่าขวดที่สองเราก็จะใส่ ซึ่งคันนี้เราถ่ายน้ำมันออกจนแทบจะหมดจริงๆโดยปกติแล้วเวลาไปที่ไหนที่ไหนเขาจะทำการใส่สองขวดแรกก่อนแล้วก็จะเช็คถูกไหมเช็คแล้วก็ค่อยเติมขวดที่สามจนเต็ม อ่านี่เราใส่ไปขวดที่สองขวดแรกเราใส่ไปแล้ว อ่าเราก็จะทำเหมือนเดิมปกติเหมือนที่ใครๆเขาทำกัน อ่าคราวนี้ เราก็จะอันนี้เราใส่ไปแค่สองขวดนะเราก็จะเช็ด เช็ดก้านอ่ะนี่ เช็ดก้านสะอาด จุ่มเข้าไป แล้วก็บิดออกอ่าแล้วมาดู อ่า เห็นไหมว่ามันอยู่แค่นี้ อันนี้ อ่า ปั๊บอันนี้เราจะเติมขวดที่สาม เติมไปหมดเลยสามขวดเพราะผมถ่ายออกเกือบแทบจะหมดจด แทบจะหมดทุกหยด แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันให้มีอะไรดีๆให้ดู โดยไม่ต้องตวงเลยไม่ต้องมานั่งวัดกะระยะถ้าสามารถถ่ายน้ำมันเครื่องออกได้หมด ด้วยสูตรผมวิธีผม อ่า นี่ใส่ขวดที่สาม เราจะมาดูกัน อ่าขวดที่สามใส่ไปแล้วเหมือนเดิมเราก็จะเช็ด เช็ดก้านให้มันสะอาด ปั๊บ แล้วดึงขึ้นมาอ่าเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ มันเต็มหรือเกินนิดๆดูใกล้ๆก้านมันไม่เห็น มันไม่ชัดมันสว่าง อ่าซึ่งตอนนี้เห็นไหมว่ามันเต็มเปี้ยเลย อ่าเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูกัน เราใส่ไปสามขวดเต็มๆเพราะเราถ่ายออกมาแทบจะหมด เราก็จะทำการสตาร์ท ตอนนี้เราก็จะสตาร์ทวอร์มเครื่องครับแป๊บหนึ่ง อ่าระหว่างเรา warm เครื่องเราก็จะดูแรงดันน้ำมันอ่าเปิดแฟลช อ่าระหว่าง warm เครื่องเราจะมาดูแรงดันน้ำมัน อ่าถ้าน้ำมันเนี่ยแบบเนี้ยฉุยๆแบบเนี้ยอันนี้ถือว่าปกติแต่ถ้าเราเบิ้ลรอบสูง อ่าอันนี้แรงดันน้ำมันปกติดี อ่าเราก็ดับเครื่องอ่าถ้าแรงดันน้ำมันแบบเมื่อกี้ถือว่าปกติดีแต่ถ้าสตาร์ทเดินเบาแล้วมันไม่ค่อยไม่ค่อยฉุยๆไม่ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยหมุนแต่พอเราเบิ้ลแล้ว มันหมุนเวียนน้อยกว่าอันนี้นั่นแหละแรงดันน้ำมันอาจจะไม่ค่อยดีท่อเทอน้ำมันตีบไหมอ่าภายรูช่องทางภายในเครื่องอาจจะสกปรกตีบตัน อ่าคราวนี้หลังจากเราเช็ดเรียบร้อยเราก็จะทำการ test กันใหม่หลังจากเรา warm เครื่อง ปั๊บอ่า เห็นไหม เห็นไหมว่ามันจะ ลดลง ลดลงทันทีจากเดิมมันเต็มตอนนี้มันจะอยู่ประมาณหายไปประมาณจากขีดบนประมาณห้ามิล ประมาณห้ามิลแล้วก็ แล้วก็หลังจากนี้จะไม่มีทางเต็มขีดบนอีกต่อไปผมบอกเลยไม่มีทางเต็มขีดบนอีกต่อไปเพราะอะไรเพราะว่าตอนที่เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วเราเติมเข้าไป สามขวด ใหม่ๆ เติมเข้าไปสามขวดใหม่ๆแต่ถ้าใครที่ไม่สามารถถ่ายออกจนหมดได้ซึ่งวิธีการถ่ายออกจนหมดผมเคยทำคลิปไปแล้วไปหาดูเอาผมก็จะถ่ายสไตล์นี้เพื่อให้น้ำมันมันออกได้เยอะที่สุดและเติมสามารถเติมน้ำมันใหม่ได้สามขวดเต็มพอดีปุ๊บเวลาเช็ค ทีแรกหลังจากเติมขวดที่สามเข้าไปโดยที่ยังไม่สตาร์ท มันจะเต็มเปี้ยหรืออาจจะล้นนิดนึงอาจจะเกินขีดบนนิดนึงเพราะว่า ตอนที่เราเติมเรายังไม่สตาร์ทเครื่องน้ำมันทั้งหมดสามขวดยังอยู่ใน tank oil มันยังอยู่ใน tank oil มันยังไม่ไปที่เครื่อง อ่าพอเราสตาร์ทรถเท่านั้นแหละปั๊บน้ำมันจาก tank oil ดูดเข้าไปในเครื่องทันทีปั๊บเราปล่อย warm เครื่องพอเราดับเครื่องปั๊บน้ำมันที่พอเครื่องหยุดการทำงานปุ๊บมันจะไม่ดูดกลับมา tank oil แล้วน้ำมันที่คาอยู่ในเครื่องมันก็จะอยู่ตามในเครื่องแล้วก็ไหลลงมานอนอยู่ตรงห้อง cam หรือห้องข้อเหวี่ยงประมาณนี้ แล้วพอหลังจากนั้นหลังจากนี้ในนี้มันก็จะไม่มีทาง เต็มขีดเหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะว่าน้ำมันที่มันหายไปประมาณห้ามิลจากขีดบนเนี่ยคือมันอยู่ในเครื่องถ้ารถใคร สตาร์ทแล้วดับเครื่องน้ำมันเต็ม ขีดบนแสดงว่าขณะน้ำมันเกินสามขวดสามขวดกว่าเพราะอะไรเพราะถ้าใน tank oil มีสามสามขวดเท่ากับว่าในเครื่องก็มีอีกประมาณสองร้อย สามร้อยซีซี มันก็จะกลายเป็นว่าเกินนี่แหละคือสาเหตุที่ มันไม่เต็มแต่ถ้า ตั้งรถตรงมันจะเต็มทันทีแต่โดยปกติแล้วฮาร์เลย์ให้เช็คตอนขาตั้งเดียวรถตั้งปกตินี่แหละเพราะเขาให้เช็คแบบนั้น ใคร ที่เปิดรถตัวเองมาแล้วเห็นน้ำมันเครื่องหายจากขีดบนประมาณห้ามิลมันอ่าสบายใจได้เลยครับปกติเต็มเปี้ยแน่นอนแต่ถ้าต่ำกว่าห้ามิลหรือไปถึงครึ่งก้านก็โอเคเติมไปอีกหน่อยนึง อ่ามันสามารถเติมเกินได้ จนถึงขีดบนแค่นั้นถ้าในขณะที่เครื่องร้อนแล้วคือขี่ใช้งานแล้วสามารถเติมได้แค่นั้นเกินได้ประมาณสองร้อย สามร้อยซีซีได้แค่นั้น อย่าเกินไปกว่านั้นแต่ถ้า สตาร์ทแล้วน้ำมันเต็มเปี้ย อันนั้นไม่ใช่แล้วและนี่แหละคืออีกหนึ่งสาเหตุที่ หลายๆคนน่าจะเป็นว่าเออตอนไปศูนย์หรือไปร้านหรือไปที่ไหนก็แต่เขาช่างก็ให้ดูว่าน้ำมันเต็ม ก่อนที่จะออกจากร้านน้ำมันเต็มแน่นอนทำไมขับรถขี่รถถึงบ้านเอ้ยทำไมน้ำมันหายไป ประมาณห้ามิลประมาณประมาณเนี้ยประมาณที่เห็นเนี่ยเอ้ยทำไมน้ำมันลดลงทำไมขี่มาแป๊บเดียวน้ำมันหายเยอะจังไม่ต้องตกใจนะครับวัยรุ่น แล้วก็สาเหตุที่ รู้ๆกันว่าทำไมเวลาเติมน้ำมันเครื่องฮาร์เลย์ ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็แล้วแต่สมมติอ่า Twin Cam สามหนึ่งหนึ่งน้ำมันเครื่องสามขวดเหมือนกันอ่าถ้าเป็น Touring สี่หนึ่งหนึ่งหรือ เอ็ม แปด ห้าหนึ่งหนึ่งขวดสุดท้ายเวลาที่เขาเติมเขาจะเติมสี่ขวดสี่ขวดแรกก่อนหรือสามขวดแรกก่อนขวดสุดท้ายจะยังไม่เติมให้เต็มเพราะว่าเวลาถ่ายน้ำมันเครื่องอ่ะมันไม่มีทาง ถ่ายหมดแน่นอนถ้าเราไม่สตาร์ทเครื่องอีกหนึ่งรอบเพราะอะไรพอเวลาเราขี่มาจอดดับเครื่องปุ๊บน้ำมันทั้งหมดดูดมานี่เวลาที่เราถ่ายอ่ะมันออกจากในเนี้ย ออกจาก tank oil เนี่ยหมดก็จริงแต่ในตัวเครื่องอ่ะที่มันยังคาอยู่ประมาณสองร้อย สามร้อยซีซีมันยังไม่หมดพอเราถ่ายตัวนี้หมดปุ๊บ สไตล์ผมก็จะทำการสตาร์ทอีกหนึ่งรอบประมาณสักสิบวิเพื่อที่จะให้มันดูดน้ำมันในเครื่องออกมาแล้วก็ไหลลงทิ้งอีกทีหนึ่งมันก็จะออกแทบเกือบหมดเวลาเติมมันก็จะได้เติมสามขวดไปเต็มๆให้ได้น้ำมันใหม่เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งวิธีการนี้ ถ้าไม่เชี่ยวชาญไม่ชำนาญก็อ่า อย่าไปทำเองก็ให้ช่างผู้ชำนาญการเขาทำแต่วิธีการปกติถามว่าใช้งานได้ไหมก็ใช้งานได้ไม่พังแต่แค่ ผมอยาก ให้รถลูกค้าได้ใช้น้ำมันใหม่เต็มๆสามขวดจริงๆก็เลยผมก็เลยถ่ายวิธีนี้เพราะสมัยก่อนผมก็ใช้วิธีนี้ถ่ายกับรถพ่วงกันมาแบบนี้แหละเพื่อให้ได้น้ำมันใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆใช้ได้หมดจดไม่ต้องเหลือ ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับ ไม่ต้องตกใจถ้าเกิดเปิดมาเพราะหลังจากนี้คันนี้บอกเลยกลับไปถึงบ้านไปเช็คเนี่ยไม่มีทางเต็มขีดบนแน่นอน ถ้าเต็มขีดบนนั่นคือน้ำมันเกินแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์บอกเลยใช้ตรรกะง่ายๆลองคิดผมไม่ได้บอกว่า ตรรกะความคิดผมถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกหรือผิดไม่รู้ลองคิดคำนวณวิเคราะห์จากสิ่งที่ผมบอกว่าเออมันน่าจะ จริงไหม น้ำมันเครื่อง tank oil น้ำมันเครื่องในเครื่องเพราะอย่างเงี้ยตอนเนี้ยน้ำมันเครื่องก็จะมีอยู่ในเครื่องส่วนหนึ่งใน tank oil เห็นไหมว่ามันจะลดลงโอเค คลิปต่อไปถ้ามี สาระดีๆเราก็จะมา LIKEสาระกันต่อนะครับไปรุ่น